เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดิน บรรยากาศดีเลยครับ พื้นที่กว้างขวางมากๆครับ บรรยากาศดี ทำเป็นสไตล์บ้านพัก บ้านพักตากอากาศรีสอร์ทเหมาะเลยทีเดียวครับ บ้านสวนพื้นที่ หนึ่งไร่ สองงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา มีบ้านไม้สัก สองชั้น หนึ่งหลังครับ เป็นไม้สักทองนะครับ บรรยากาศสุดชิลเลยนะครับ ตามนี้เลย วิวภูเขาด้วย ตั้งลานกางเต็นท์แคมปิ้งบาร์บีคิวได้สบาย ตัวบ้านยังสวยครับ ชั้นล่างเทพื้นปูนเรียบร้อยครับ มีศาลาไว้นั่งเล่นด้วยครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับโฉนดครุฑแดงถูกต้องครบถ้วนเลยครับ ปลอดภัยหายห่วงได้บรรยากาศวิวดอยครับ feel ดอย feel บ้านพักตากอากาศเลย มีสวนผลไม้ด้วยครับ ผลไม้ก็ หลายอย่างครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว มีมะม่วง สิบแปด สายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็ยังมีมะยงชิด มะปรางหวาน ฝรั่ง มะพร้าว มีชมพู่โบราณน้ำดอกไม้นะครับ มะขามยักษ์เพชรบูรณ์ พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ ออกผลผลิตได้แล้ว แล้วบรรยากาศดีมากครับ ซื้อเก็บทำอะไรอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจได้สบาย นี่เป็นส่วนพื้นที่สวนนะครับ พื้นที่วิวดอยครับ แต่เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงครับ คุ้มๆเลยทีเดียว ในราคาเพียง สองล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นเอง บ้านพักตากอากาศครับ สองล้านเก้าแสน บาท พื้นที่ หนึ่งไร่ สองงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวาครับ ราคานี้คุ้มค่าแน่นอน แปลงนี้อยู่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ฟิวดอยได้ได้โฉนดครุฑแดงครับ ถูกต้องปลอดภัย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ